พืชที่เป็นเถาแบบนี้ ปัญหาหลักๆของพืชเป็นเถาคืออะไรครับพี่น้องเกษตรกร ปัญหา1ครับรากปม 2 ปัญหาเกี่ยวกับนะครับนะเหี่ยวเขียวเหี่ยวเหลือง 3 ปัญหาเชื้อราและ 4 ปัญหานะครับที่เจอกันแน่ๆพี่น้องเกษตรกรเถาแตก นะเถาแตกครับทำให้เกิดอาการเถาตายได้เร็วขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นครับแม้ฮะ3ใบเถา ไม่ <laughs> ใช่พี่น้องเกษตรกรนะสำหรับนะครับพืชที่กินเถาเนี่ยพืชเป็นเถาแบบนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เรานะครับนะจำเป็นต้องจัดการนั่นคือบริหารทางดินก่อนพี่น้องเกษตรกรบริหารทางดินยังไงครับ ใช้นารายพี่ดีจะช่วยได้จะเพิ่มพลังการฉีดทางดินพี่น้องเกษตรกรนะเพื่อที่ช่วยเรื่องของรากก่อน นะครับพืชตระกูลเถาเนี่ยรากปมเยอะพี่น้องเกษตรกรรากปมเยอะทำไมถึงรู้ว่ารากปมเยอะครับพี่น้องเกษตรกรผมถอนทิ้งบ่อย <laughs> นะพี่น้องเกษตรกรครับนะแน่นอนพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับ นะครับพืชเหล่านี้ นะครับเมื่อเกิดอาการรากปมแล้วพี่น้องเกษตรกรมันจะส่งผลกระทบต่อระบบเถาระบบท่อนำเลี้ยงทำให้พืชของท่านเนี่ยบางทีออกฝักออกลูกมาเนี่ยมันไม่สวยลูกเล็กลูกฝ่อลูกไม่ดีลูกกินก็ไม่อร่อยพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นครับ ถั่วฝักยาวอยากให้ยาวให้กรอบให้หวานเกษตรกรจำเป็นที่ต้องจัดการทางดินก่อนทำรากให้ดีก่อนและหลังจากนั้นมาเราก็มาจัดการทางใบ อาหารทางใบถั่วสำหรับนะครับนะพืชผลพืชที่เป็นเถาเนี้ย ปัญหาเรื่องเถาแตกครับเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ง่ายๆโดยเฉพาะช่วงฤดูแล้งนะเกษตรกรเราฉีดสูตร1สูตร2และสูตร3ตั้งแต่แรกเลยครับนะฮะเพื่อป้องกันอาการเถาแตกเกษตรกรนะเขาก็จะทำให้เขาเนี่ยแข็งแรงยืดได้ดีออกดอกได้งามและที่สำคัญครับออกลูกออกผลได้ดีเกษตรกรนะ